ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายนะครับ เทคนิคนะครับ การพัฒนาการเรียนรู้นะครับ ในยุคโควิดนะครับ Social Distancing นะครับ ทำยังไงให้เราได้พัฒนาขึ้นนะครับ แน่นอนครับ การอบรมปัจจุบันนะครับ ก็มีทั้งออฟไลน์นะครับ อบรมต่างๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่เป็นประจำนะครับผม แล้วก็ตอนนี้มีเพิ่มมานะครับ คือออนไลน์นะครับ อบรมผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ อบรมผ่าน YouTube ต่างๆนะครับ ขอพักเรื่องอบรมไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมผมมาคุยเรื่องธรรมะนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของอายตนะนะครับผม พอทราบไหมครับว่าประสิทธิภาพในการเรียนรู้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของอายตนะ ก็คือประสาทสัมผัสของเรานั่นเองนะครับ ตาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทั้งหมดนะครับผม ทั้งห้าส่วนนี้นะครับ เพื่อจะให้ได้เข้าไปถึงในเรื่องของใจ เรื่องของสมองนะครับ ในการทำงานนั่นเองนะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ พอทราบไหมครับว่ากิจกรรมอะไรนะครับ สามารถใช้ได้ทุกอายตนะนะครับผม ถ้าผมถามง่ายๆนะครับ สังเกตไหมครับว่าคนจีนนะครับ เวลาเขาทำธุรกิจนะครับ ผมเขาไปดีลกันที่ไหนครับ ไปคุยงานที่ไหนครับ ที่ห้องประชุมหรือเปล่าครับ ส่วนใหญ่นะครับ เขาคุยกันที่โต๊ะจีนนั่นเองนะครับผม เพราะว่าที่โต๊ะจีนนะครับ ได้ทั้งตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็กาย และเข้าไปถึงหัวใจนั่นเองนะครับผม ขอกลับมาเรื่องสัมมนาของเราบ้างนะครับผม แน่นอนครับ การสัมมนาส่วนใหญ่นะครับ มันไม่มีในเรื่องของจมูกกับลิ้นนะครับผม นะครับจะมีเรื่องของตากับหูแล้วก็กายแล้วก็ใจนั่นเองนะครับผม ซึ่งอบรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมจะในเรื่องของตากับหูนะครับผม ส่วนในเรื่องของในเรื่องของกายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรม เช่นกิจกรรม outing กิจกรรมออกต่างจังหวัดทริปต่างๆนะครับผม เอ่อ การแข่งขันอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของกายนะครับผม ซึ่งมันได้ผลเพราะว่าอย่างที่บอกครับจำนวนอายตนะที่เพิ่มขึ้นนะครับผมมีโอกาสที่จะทำให้เข้าใจหรือทำให้เข้าถึงสมองได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ฟังแล้วก็ดูโอเคนะครับผมเราก็ใช้กันมาตลอดอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ยุคนี้ครับยุคโควิดครับ Social Distancing นะครับผมเราไม่สามารถพบเจอกันได้นะครับคำถามคือจะทำยังไงดีให้ได้กายเพิ่มขึ้นเข้ามานั่นเองนะครับ ตามภาพเลยครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ YouTube นะครับต่างๆนานาได้ได้ได้ตากับหูครับเรื่องกายครับประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้นมานะครับจะทำยังไงในเมื่อการลงมือทำการพบเจอกันเนี่ยมันยากขึ้นนะครับผมผมขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับส่วนใหญ่ที่เราเจอกันเนี่ยเจอกันผ่าน Zoom อยู่นะครับ Zoom เนี่ยนะครับผมถ้าเป็นผู้ฟังอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมมันได้ในเรื่องของตากับหูนะครับผมแต่ถ้าเรามีส่วนร่วมให้มากขึ้นในการทำ Zoom นะครับวันนี้อยากให้ทีมงานทุกคนนะครับผมเช่นนะครับขั้นแรกเลยครับง่ายสุดครับนอกจากการฟังแล้วนะครับผมการยกมือถามครับ อ่าเราฟังแล้วเรามีคำถามนะครับหรืออยากจะไขข้อข้องใจมากขึ้นก็ยกมือถามได้เลยนะครับไม่ต้องอายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเป็นแอดมินครับบางครั้งเนี่ยนะครับอ่าวันนี้นะครับเราอาสาเป็นเพื่อนเปิดซูมนะครับเป็นคนดูแชท นะครับผมหรือว่าคอยปิดไมค์เวลามีเสียงแทรกเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มฐานกายได้แล้วนะครับผมการช่วยทำโบชัวในแต่ละวันนะครับผมในแต่ละครั้งนะครับหรือการเป็นพิธีกร นะครับหรือการเป็นผู้ช่วยวิทยากรช่วยเปิดสไลด์ช่วยคลิกสไลด์อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือเป็นวิทยากรรับเชิญก็ได้นะครับห้านาทีสิบนาทีหรือเป็นวิทยากรหลักก็ยิ่งดีนะครับผมทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการอาสานะครับยิ่งเรามีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับเราได้มีส่วนในการทั้งตาหูนะครับแล้วก็ร่างกายได้มากขึ้นโอกาสเราเข้าใจในงานก็มากขึ้นด้วยนะครับตามภาพเลยครับผมนี่ครับตาหูนะครับขั้นต่อมาเนี่ยถ้าเรามีส่วนร่วมมากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะเรียนรู้เพิ่มขึ้นก็มากขึ้นเท่านั้นแน่นอนครับวันนี้นะครับถ้าเราคุยกับวิทยากรเนี่ยในเรื่องของเนื้อหานะครับเราก็จะได้แค่เนื้อหานะครับแต่ถ้าวันนี้เราเป็นลูกมือวิทยากรนะครับผมเราก็จะได้ในเรื่องของที่มากกว่าเนื้อหาวิธีการทำงานช็อตสั้นๆของเขานะครับผมหรือเป็นพิธีกรก็ได้สัมภาษณ์เขาได้ insight มากขึ้นและหาประเด็นที่อยากจะ อยากจะเรียนรู้หรืออยากจะขยายความได้มากขึ้นด้วยนะครับก็ขอบคุณในฝ่ายสีนะครับผมที่ให้โอกาสนะครับผมเราทำซูมทุกวันนะครับตอนเย็นสองทุ่มนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับในทีมงานที่คว้าโอกาสนี้นะครับอาสายกมืออาสาเอ่อเป็นแอดมินอาสาทำอาสาเป็นวิทยากรผู้ช่วยวิทยากรต่างๆนานานะครับก็อยากจะให้คนน้องๆใหม่นะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันอาสานะครับเริ่มง่ายๆครับเป็นผู้ฟังและเป็นผู้ยกมือนะครับเอาไว้เจอนะครับเจอกันนะครับผมตั้งชื่อว่า Club โฟร์ Day นะครับผมก็คือมีทุกวันนะครับทำเหมือนคล้ายๆกับ Club Friday นะครับสมัยก่อนนะครับผมหรือรายการวิทยุหรือรายการละครหลังข่าวนะครับเปิดฟังสั้นๆก็ได้นะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่าเทคนิคการพัฒนาตรงนี้นะครับมันจะได้เป็นเท่าๆเลยนะครับถ้าคุณยิ่งมีส่วนร่วมมากขึ้นเท่าไหร่นะครับผมขออธิบายความแตกต่างนะครับผมเรียกว่า เอาที่มันไม่เหมือนกันแล้วกันนะครับเป็นช่วยเสริมกันระหว่างโครงการปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นบอกเลยนะครับเดือนนี้จะมีวันที่ห้าวันที่สิบนะครับบ่ายสองโมงบ่ายเก้าโมงเช้านะครับจะบอกเป็นระบุวันและส่วนใหญ่สัมมนาส่วนใหญ่ก็ประมาณนะครับสองชั่วโมงนะครับจะเป็นทางการนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นวิทยากรมืออาชีพมาพูดนะครับผมนั่นคือวิทยากรที่ส่วนใหญ่ได้รางวัลแล้วอะไรแล้วนะครับผมแต่ Club โฟร์ Day ของทีมงานเรานะครับผมมีทุกวันนะครับมีทุกวันเลยนะครับผมค่ำๆนะครับตอนสองทุ่มประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงนะครับผมเป็นเวทีลองถูกลองผิดให้กับผู้เริ่มต้นใหม่หรือคนที่ทำงานมาระดับกลางแล้วนะครับเช่นคนบอกว่าเป็นทีมงานใหม่อาจจะเพิ่งขายได้เคสแรกนะครับเอามาแชร์ความรู้สึกเลยด้วยกันเลยก็ได้นะครับหรือชวนคนได้นะครับหรือว่าวันนี้เดือนนี้ช่วงโควิดนะครับผมช่วง Social Distancing แล้วก็วิธีการในการนำเสนอลูกค้าช่วยลูกค้าวางแผนการเงินสำเร็จนะครับเขาทำได้ยังไงก็เอามาแชร์กันทุกวันนะครับเลยบอกเลยว่าสองทุ่มทุกวันนะครับไม่ได้บังคับนะครับแล้วแต่วันไหนใครสะดวกวันไหนใครอ่าวันไหนบางคนอาจจะบอกว่าต้องไปรับส่งลูกก็ไม่ต้องก็มีติดธุระครอบครัวอะไรก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากสุภาษิตแล้วกันนะครับผมการเป็นผู้ให้นะครับย่อมดีกว่าผู้รับนะครับเพียงอย่างเดียวนะครับผมสิบปากว่านะครับไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำนะครับก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็เก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็ช่วยสร้างคนเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ